อย่าลืมกดติดตามช่อง Marut Talk ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามชมในคลิปต่อๆไปของเรา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marut Talk ครับ คลิปนี้เป็นคลิปทางด้านความรู้และเทคนิคนะครับ ในตอนที่ชื่อว่าการใช้พลังจิตภายในสามนาที พลังจิตก็คือจิตของเรานี่เองนะครับ ผมจะสอนวิธีแรกนะครับ ที่สามารถใช้ได้ภายในสามนาที คืออะไร ก็คือจิตที่ได้พิจารณาไตร่ตรองให้เห็นข้อเท็จจริงว่า กายนี้ไม่ใช่ของเรา ใจนี้ก็ไม่ใช่ของเรา เราสามารถแยกกายกับจิตออกจากกันได้ อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างเช่น คนคนหนึ่งมีความทุกข์อยู่ อ่ายกตัวอย่างแล้วกันครับ เศรษฐกิจกำลังตกนะครับ ช่วงภาวะโควิด อ่ะเป็นหนี้เป็นสินเขาอยู่สิบล้าน นะครับ คนคนนี้เครียดมาก มีความทุกข์ตลอดเวลาเลยนะครับ เครียดกับภาระหนี้สิน ผมถามบอกว่าเอาให้คนคนนี้ครับ ไปมองกระจกครับ ไปส่องกระจกไว้นะครับ เขาจะเห็นตัวของเขาเองที่กำลังเครียดอยู่ ณ ตอนนั้นนะครับ แล้วก็ให้จิตเราบอกเขาว่า ให้คนในกระจกนะครับ ขังมันไว้ เราขังไอ้คนในกระจกครับ ที่มันติดภาวะความทุกข์ไว้ในกระจก แล้วเราฉากออกมาครับ เราหลบมา เราจับมันขังไว้ในกระจก เราหยุดความเครียดไว้ในกระจกนั่นเอง ส่วนเรานะครับ ออกไปยิ้มร่าเริงครับ ไปอยู่กับครอบครัว ไปอยู่กับลูกครับ หรือไปหาอะไรกินที่อร่อยๆนะครับ พักผ่อนให้เต็มที่ครับ เมื่อเวลาใดที่คุณคิดว่าคุณอยากจะกลับมาทุกข์อีกครั้งหนึ่ง คุณก็กลับไปที่กระจกบานนั้นครับ แล้วก็เอาไอ้ความทุกข์ที่อยู่ในกระจกนั้นครับ กลับมาใส่ตัวคุณเอง กลับเหมือนเดิมครับ คุณจะได้มีความทุกข์เหมือนเดิม พูดเหมือนง่ายนะครับ จริงๆก็คือหลักความเป็นจริงว่า เมื่อคุณเผชิญปัญหาครับ คุณไม่จำเป็นต้องทุกข์ก็ได้ครับ ไม่มีไม่มีใครบังคับให้คุณทุกข์ คุณทุกข์ของคุณเอง ปัญหาอยู่เท่าเดิมครับ ไม่ว่าคุณจะทุกข์หรือคุณจะสุข คุณควรที่จะเลือกให้มีความสุขดีกว่าไหมครับ เอาความสุขไปเผชิญกับปัญหา ไปแก้ปัญหา ยกเคสที่สองแล้วกันครับ มีวัยรุ่นอกหักจากความรัก ร้องไห้ฟูมฟายนะครับ บอกแล้วเหมือนมีดแทงใจ นะครับ เราใช้พลังจิตของเรากำหนดยังไงได้บ้าง อ่าเอาสูตรเดิมเลยนะครับ ไปส่องที่กระจกครับ ให้น้องคนนั้นไปส่องที่กระจก แล้วก็ เห็นตัวคน คนหนึ่งร่างเหมือนเราเลยอยู่ในกระจกที่มีความทุกข์ตลอดเวลานะครับ เสร็จแล้วก็บอกว่าอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะออกไปพักข้างนอกก่อน ขอให้คุณอกหักอยู่ในกระจกไปก่อน ส่วนเราอยากไปกินข้าวแล้ว อยากไปเที่ยวแล้ว เราก็ออกไปเลยครับ ขังมันไว้ในกระจกนั่นนะครับ แล้วเราก็ออกไปใช้ชีวิตให้มีความสุข คุณอยากกลับมาทุกข์หรอครับ คุณเดินไปที่กระจกเหมือนเดิมครับ และเรียกเขากลับมา ความทุกข์นะครับ คนอื่นกระทำเราแค่ครั้งเดียว เหมือนมีดปักแทงหัวใจ แต่เราคิดหนึ่งร้อยครั้งนะครับ มันก็แทงเราหนึ่งร้อยครั้ง ทั้งที่เหตุการณ์จริงเกิดแค่ครั้งเดียว ไม่ได้เกิดหนึ่งร้อยครั้งครับ แต่จิตที่เราหวนคิดมันทุกครั้ง เหมือนมีดแทงทุกครั้ง เราจงหยุดความคิดนั้นซะครับ ขังมันไว้ หรือปล่อยมันทิ้งไปครับ มันทิ้งมันอยู่ในกระจกนะครับ ไม่ต้องไปตามมันเก็บกลับมา เป็นไงครับ พลังจิตอย่างแรก คิดว่ามันเป็นเรื่องตลก แต่มันเป็นเรื่องจริง ที่มีคนทดลองนำไปใช้จริงๆแล้วประสบความสำเร็จ เขาสามารถผจญปัญหาด้วยรอยยิ้มได้ ไม่จำเป็นต้องมีความทุกข์ ต่อมาผมจะพูดถึงพลังจิต อีกขั้นหนึ่งขึ้นไปนะครับ เมื่อทำวิปัสสนาเพิ่มขึ้นไป หรือทางการทำสมาธิในการครับ ถ้าในวัยรุ่นก็ต้องบอกว่าการทำสมาธิพอนะครับ เช่น ยกตัวอย่างนะครับ ดอกเตอร์อาจพงษ์ชุมสายณอยุธยานะครับ ประดิษฐ์ ขายานอวกาศที่ลงจอดบนดาวอังคาร คนฟัง วิธีคิดของท่านแล้วก็ ไม่เชื่อนะครับ ที่ท่านว่าขึ้นไปนั่งสมาธิ นะครับ แล้วก็เห็น วิธี ที่จะประดิษฐ์ไอ้ขายานลงจอดนี้ได้นะครับ กลับมาที่เป็นความคิดของผมนะครับ จริงๆแล้ว สิ่งที่ผมคิดนะครับ ย้ำนะครับ เป็นสิ่งที่ผมคิดเองนะครับ คือท่านไปนั่งสมาธิ นะครับ จิตของท่านสงบ นิ่งครับ พอจิตสงบนิ่งครับ ความรู้ในสมองก็ประมวลผมเรียบเรียงมาใหม่ วิเคราะห์แล้วครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า จนตกผลึกออกมาเป็นวิธี ในการประดิษฐ์ขาลงจอดยาน อวกาศนั่นเอง มันคืออะไรครับ ย้ำนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมเอง คิดถึงมือถือเราครับ เวลาเราใช้ไปสักพักหนึ่งครับ มันจะได้บังคับให้เราล้างเครื่องสักทีหนึ่งครับ คือขยะในเครื่องมันเยอะ เปรียบเสมือนสมองคนเราครับ ในวันวันหนึ่งเราเจอปัญหามากมายมหาศาลครับ แต่ไม่ถูกกำจัดไปบ้าง มันเก็บสะสมมานานครับ นับปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี เราไม่เคยได้สะสางทิ้งมันไป ถ้าเราได้เคลียร์มันนะครับ สมองเราจะโล่งโปร่งครับ เปรียบเสมือนการทำสมาธิครับ เมื่อเราทำสมาธิไปถึงขั้นหนึ่งแล้ว จิตเราจะว่างสงบครับ พอเราวิเคราะห์เรื่องใดเพียงเรื่องหนึ่ง ก็จะนำเอาความรู้ทั้งหมดที่เรามีครับ มาประมวลผลครับ ด้วยจิตที่สงบสว่าง เป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์นะครับ นี่คือการบรรยายในหัวข้อของการนำเอาพลังจิตมาใช้นะครับ หวังว่าทุกท่านที่ได้ฟังนะครับ จะลองเอาไปลองทำดู สุดท้ายนี้ Marut Talk หวังว่า พลังจิตเป็นเรื่องง่าย ลองทำดูครับ Marut Talk สวัสดีครับ